เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย
สวัสดีครับ สวัสดีคนดูครับ สวัสดีอย่างรุนแรงมากๆนะครับ นี่คือครัวอัพเวล by กุ๊ก up skill การทำอาหาร up ทุกจานให้อร่อยขึ้นครับ เราดำเนินการกันมาเนี่ยถึง EP ที่ 10 แล้วนะครับ ก็กินเวลาร่วม 2 เดือนกว่าๆนะครับ ใครที่ลองเอาทำตามลองไปเอาเมนูนี้ไปลองทำที่บ้าน ผมมั่นใจเลยว่าต้องมี skill เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็สำคัญเลยนะ คุณดูแล้วเนี่ยคุณชอบใจคุณอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับโอ้โหเป็นประโยคคลาสสิกเหลือเกิน วันนี้แขกรับเชิญเนี่ย พูดไปแล้วก็จะหาว่าชม ตั้งแต่ผมรู้จักพี่ชายคนนี้นะ คือผมเนี่ยชื่นชอบชื่นชมผลงานเขาเนี่ยอยู่นานแล้วนะครับ น้อยคนน้อยคนจริงๆนะที่ผมจะติดตามงานและชอบเขาถือว่าถ้าวันหนึ่งโตไปเนี่ยเราทำแบบนี้ได้ก็คงจะดีไม่น้อยสินะนี่พูดกับตัวเองที่บ้านเลยนะ เป็นคุณพ่อที่ยอดเยี่ยมที่สุด1ใน 3 ในใจผมนะครับในปี 2021 นะครับเป็นนักคิดที่เก่งกาจนะอ้าววันนี้ครัวอัพเวล by กุ๊กเต็มใจต้อนรับครับ พี่เหว่งเทพลีลาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมผมเปิดใหญ่แล้วพี่มาเล็กอ่ะ
สวัสดีคุณลูกค้าก่อน สวัสดีครับ
อันนี้กล้องตัวนี้จะดูแลพี่นะอันนี้กล้องนี้จะดูแลผมกล้องนี้ลูกค้าชมอยู่
ต้องเปิดใหม่ไหม
ไม่ต้องเปิดใหม่ฮะ
ลูกค้าไม่ชอบนะ
ชอบลูกค้านี่คือเนี่ยสวัสดีครับทีมกุ๊ก สวัสดีครับอันนี้
เกิดมากุ๊กนะครับ
วันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าครัวอัพเวล by กุ๊กเชิญพี่เหว่งมาเนี่ยเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเราร่วมงานกันเยอะช่วงหลังที่ว่านี่คือมันไม่ได้นานนะก็ประมาณสัก
ใช่
4-5 เดือนที่ผ่านมา
ใช่ครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่เราทำช่องที่ชื่อว่ายกกำลังด้วยกัน
ครับ
ช่องยกกำลังเนี่ยรวมยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์
รวมคนที่มีความเหมือนกันในบางเรื่อง
เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างแต่ก็รวมกันเอาไว้แล้วในนั้นนะครับนี่คือช่องยกกำลังซึ่งถ้าเกิดใครที่ดูอยู่ตอนนี้ในครัวอัพเวลนะครับผมฝากแวะไปเยี่ยมติดตามไปอะไรก็ว่าไปในช่องยกกำลังด้วยนะจะได้ดูอะไรเต็มเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีรายการใหม่เกิดขึ้นด้วยนะครับที่เชิญมาเนี่ยจะมีรายการว่านเหว่ง
ใช่ใช่ ใช่ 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 ว่านเหว่ง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือต่อต๋องอะ วงทูปกติประกอบอาหารไหมฮะ
บ่อยๆครับ
บ่อยๆทำอะไรฮะ
ทำทุกอย่างครับ
เช่น
ข้าวผัดผมทำได้ครับ
นั่นก็คือ
ข้าวผัดอเมริกันผมก็ทำได้ครับ
แล้วก็
ต้มจืดผมก็ทำได้ครับ
ว้าวจืดอะไรฮะ
จืดมากครับ
จืดมากทำไงต่อฮะ
ใส่เกลือสิครับ
โอ้ยเฮ้ยดูตัวของดีทั้งนั้น
เฮ้ยผมบอกคุณว่านนะเผอิญเราไม่ได้แข่งกัน
ใช้คุณซะด้วยครับ
ผมเนี่ยสามารถจับจีบได้ทุกอย่างบนโลกนี้
เช่น
ผมจับจีบซาลาเปาผมก็จับสวย
แล้วก็
ผมจับจีบเกี๊ยวซ่าผมจับเก่ง
เพราะฉะนั้น
เมนูวันนี้ก็คือเราจะทำเกี๊ยวซ่าผมจะจับ86กีบ
โอ้โหพี่เอาสัก4สัก5ให้รอดก่อนดีกว่านะครับวันนี้คนดูครับเอาความจริงมาพูดกันวันนี้ อาหารที่เราทำนะครับมาในธีม up level เมนูนานาชาติ up รสชาติแบบยกกำลังเพราะเราทำช่องยกกำลังฉะนั้นเนี่ยเกี๊ยวซ่าจะมาทำเป็นเกี๊ยวซ่าหมูธรรมดาไม่ได้บางไปมันเปราะบาง
ถูก มันบางมันบาง
มันเปราะบางไปวันนี้เราจะทำเกี๊ยวซ่าสัก2แบบ2สูตรแล้วกัน
ถูก
เดี๋ยววันนี้มีสูตรต่างๆมาให้เลือกว่าเกี๊ยวซ่าของเราเนี่ยจะเป็นไส้อะไรบ้างนะครับเราไปลองเลือกกันดูก่อนว่าพี่จะได้สูตรไหนผมได้สูตรไหนลุยดิ
ครับ พร้อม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 เฮ้ยทำไมเราไม่แข่งกับเชฟวะ
พร้อมสิไปสิ ต้องแข่งไม่ต้องยุ่งครับทำแข่งกับตัวเองดีกว่าพี่ตอนนี้เมนูวันนี้มีชื่อว่า
International เกี๊ยวซ่า
ไอ้เกลียวเนี่ยไม่ได้
International เกี๊ยวซ่า
อ้าวถ้างั้นเลือกเลยฮะเบอร์อะไรพี่จะเอาอะไรฮะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งผมจะเลือกเบอร์นำโชคของผมมาตลอดเวลาก็คือเบอร์3เปิดเลยฮะ ฮะ กิมจิฮะ
ทำไมเห็นเป็นถอยลายเหรอ
กิม ส่วนของผมนะครับ ฮิง
พริกป่น
หม่าล่าผลสรุปนะครับพี่เหว่งเนี่ยได้กิมจิไปนะครับส่วนผมก็จะได้เป็นหม่าล่าไปนะครับซึ่งวันนี้กล่องที่เรายังไม่มีใครเลือกตรงนี้เนี่ยเราลองเปิดดูไหมครับ
ใครเปิด
แล้วแต่ครับ โทษทีพี่
หนึ่งสองสั้น
เอ้ยโทษที
บังเอิญเหลือเกิน <laughs> กูว่าไม่ยาวตรงนี้แหละอ่ะมึงเปิด
ผมเองครับและกล่องหมายเลข2นะครับนั่นก็คือ ฟึบฟึบ
เฮ้ย
เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อโอ้โห
ทำไมมีน้ำมันอยู่ข้างในอ่ะ
เพราะว่าวันนี้ครับการทำเกี๊ยวซ่าของเราไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามนะครับเราใช้น้ำมันคาโนล่ากุ๊กที่มีโอเมก้า369ในสัดส่วนที่สมดุลนะครับเหมาะกับทุกคนในครอบครัวไปเลยครับงง
ทำไมมีน้ำมันอยู่ข้างใน
ว่าทำไมล่ะ
แล้วถ้าเมื่อกี้กูเลือกเบอร์2ล่ะ
เอาพี่ก็เอาเกี๊ยวซ่าน้ำมันกุ๊กไงเกี๊ยวซ่าคาโนล่า
กูต้องทำเกี๊ยวซ่าใส่น้ำมันเหรอ มันไม่ออกเป็นซุปเหรอ
ไม่เป็นซุป
แปลกๆนะเนี่ย
ไม่แปลกไม่แปลก
มัน Amazing มาก
เราวัตถุดิบของเราวันนี้นะครับง่ายๆเลยเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังก่อนพี่มีหมูสับผมมีหมูสับ
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีหัวหอมซอยนะครับแล้วก็มีต้นหอมนะครับจะมีกะหล่ำปลีซอยนะครับแล้วก็ซีอิ๊วนะฮะแล้วก็จะมีมิรินนะครับเกลือพริกไทยแค่นี้เองปรุงตามอัธยาศัยของพี่เลยแล้วก็อย่าลืมใส่กิมจิลงไปด้วย
ผมไม่ลืม
ผมแค่เตือน
ไม่ต้องเตือน
ผมกลัวพี่ลืม
ผมไม่ลืมอ่ะไป
พี่ก่อนไหม
มึงเอาก่อนดิ
ผมโอเคได้
มึงใส่เท่าไหร่
ใส่แบบกะๆเอาจากเกี๊ยวซ่าที่ผมชอบทานเนี่ย
แล้วสุดท้ายใครกิน
พวกเรากินกันทุกคนแล้วก็มีกระเทียมด้วยนะครับเติมกระเทียมเข้าไปด้วยหอมๆคือแบ่งกันได้หมดเลยแต่ว่าสูตรนี้ที่เราทำกันเนี่ยเหมาะสำหรับทาน2ท่านนะครับ
ครับ
ผมว่าของผมน่าจะอร่อยอะ
ของผมน่าจะอร่อยมาก
ผมว่าอร่อยมากกว่า
ผมโคตรอร่อยอ่ะ
ผมอร่อยมากที่สุด
ผมโคตรไม่มีใครอร่อยมากนี่เกี๊ยวซ่ากูเป็นคนคิดขึ้นมาเองในโลกนี้
อะไรเมนูไหนที่จินกับเรนนี่ชอบทานมากที่สุดนะ
ก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไง
เติมโซเดียมให้ลูกเหรอฮะ
ใช่ใช่จริงๆทำ
เอาจริงๆสิ
จริงๆก็คือทำซุปพวกตุ๋นยาจงยาจีนก็ทำมันก็จะมีเครื่องมีอะไรอย่างงี้ข้าวผัดก็ทำข้าวผัดไข่ก็ทำได้หมดอะบะหมี่กูทำได้นะเว้ยคือจริงๆกูไม่น่าเกิดมาเป็นแค่แบบเรียนสถาปนิกอะกูต้องเป็นทุกอย่าง
อ๋อ ตอนนี้พี่ทำทุกอย่างยกเว้นสถาปนิกอะ
ใช่ใช่ใช่
เชิญตามสบายนะฮะผมจะใส่ผงนี่นะฮะใส่หม่าล่าลงไปก่อนปั๊บ
ไม่บอกสูตรคนทั้งบ้านหน่อยเหรอ
ใส่ตามผมชอบก็อาจสม
ของผมนะครับ
1 ช้อนครึ่ง
กล้องไหนนะครับถ้าทำสูตรผมคุณใส่กิมจิเข้าไปครึ่งหนึ่งของปริมาณหมูนะฮะ
เฮ้ย สมมติหมู100 กรัม
50
สมมติหมู 1,764 กรัม
ครึ่งหนึ่งใส่ครึ่งหนึ่งพอ
ถึงแม้จะแบบต้องดูแลที่บ้านดูแลครอบครัวอะไรแต่ก็ยังมีความอารมณ์ดีในตัวเองผมชอบเรื่องนี้ผมชอบเรื่องนี้มากโอเค
ใช่ใช่ใช่ คลุกนะละเอียดแล้วเนี่ยคลุกกันแบบผสมกันดีแล้วเกี๊ยวซ่าผมที่ผมจะทำเนี่ยจะมีบางชิ้นที่รสชาติเข้มข้นมากๆเพราะว่ากิมจิเยอะผมคลุกไม่ละเอียดไงบางอันก็จะมีแบบหมูเยอะกิม
ทำไมครับ อ๋อก็ดีนะครับ
ผมต้องการแยกเป็นเลเวล
random
ใช่ผมจะ up level by กุ๊ก
เฮ้ย
<laughs> ผมชอบพูดคำนี้มา
เอ้าผมเสร็จแล้ว
ผมก็เสร็จแล้ว
เรามาไปที่ขั้นตอนการห่อตัวเกี๊ยวซ่ากันดีกว่าครับ ว่ากันว่านี่คือขั้นตอนที่ค่อนข้างยากครับในการห่อเกี๊ยวซ่าให้เป็นจีบที่สวยงามค่าเฉลี่ยของการจับจีบนะครับก็จะมีประมาณสัก 4 5 หรือว่าใครที่ทำมานานเนี่ย
กูเริ่มได้เลยไหม
เริ่มได้เลยพี่ก็เดี๋ยวลองดูแล้วผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันอันนี้เราจะมาอัพเวลไปด้วยกันนะครับ
คุณนะฮะเวลาคุณทำคุณวางตำแหน่งของไส้ไว้ตรงนี้นะครับอย่าออกมาข้างนอกนะครับเดี๋ยวจับไม่ได้จีบมันจะทะลักนะครับจับไป36จีบเฮ้ยมันใส่ไส้เยอะไป
ทำไมร้านผมให้เยอะ
อ้าวกูให้เบื้อง
เมนูจานไหนที่เธอถูกใจ และชอบทาน ถ้าเธอมีฉันรับรองว่าทำไม่ยากเลยให้เธอได้
อ้าวทำไมอันนี้ไม่ค่อยขึ้นจีบเลย
เอาน้ำยาอัดกลีบไหมพี่
จีบไม่ติด
ว่ายา
<laughs>
ปล่อยทำ5ตัว
ยากอะไรก็นี่ไง
โอเคโอเคโอเค
สวยนะบอกเลยสำหรับการจับจีบเกี๊ยวซ่าครั้งแรก
เสร็จเรียบร้อยครับบนความวุ่นวายนี้เราจะไปทอดแล้วก็ชิมกันดีกว่านะครับ ระหว่างรอน้ำมันร้อนเนี่ยผมขอถามได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ทำไมถึงเกิดช่องยกกำลังขึ้นบนโลกใบนี้
เอาเริ่มต้นเลยคือเรารู้จักกัน
ครับ
แบบเป็นเพื่อนกันบ้างเป็นพี่น้องกันบ้างแต่บางคนอาจจะไม่ได้เจอกันเราก็เลยคุยกันไงคุยกันว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรช่องใหม่ๆที่มันมีเป็นความวาไรตี้ที่แต่ละคนหลุดจากกรอบตัวเองมารวมกัน
ครับ ครับ แล้วพอรวมปุ๊บหลุดไหมฮะ
เละชิบหาย โคตรวุ่นวายเลยบอกตรงๆ
แต่มันดีนะ
แต่มันดี
ทุกครั้งที่เจอกันนะคือดีหมดเลยนะ
เธอกับฉันใกล้กัน
ใส่น้ำผสมแป้งลงไปฮะแล้วเดี๋ยวเราปิดฝาไว้มันจะได้สุกทั่วๆกันในไส้นะ อย่างนี้แหละ มันคือไฮบริดพี่ไฮบริดข้างล่างทอดข้างบนนึ่ง
อ๋อ
เกี๊ยวซ่าร้านอื่นนะครับกินไปอัดกัดจะดังแบบฟึดร้านนี้กัดดังง่ำโอ้โหมันมีเสียงนุ่มของหมู
อันเนี้ย <laughs> หมูเนี่ยมันมีมันอยู่
ครับ
มันมันจะแตกออกมากระทบปลายลิ้นของคุณความอร่อยมันก็ซาบซ่านกระเซ็นออกมา
เดี๋ยวจะเชื่อ
ไม่ว่าจะเป็นหมาล่าเป็นกิมจิ
โอ้โห โอ้โหอยู่ดีก็เข้าสคริปต์งงไปหมดแล้ว
แล้วถ้าคุณทอดด้วยน้ำมันคาโนล่ากุ๊กเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าโอเมก้ามันวิ่งเข้าเส้นเลือดของคุณ
โอ้ย9369
โอเมก้า369วิ่งเข้าเส้นเลือดของคุณทุกอนูร่างกายคุณจะแข็งแกร่ง ผมรู้เลยไหนหมาล่า
ทราบได้ยังไงครับ
จากตัวน้ำมันของพริกมันขึ้นมาตามเส้นของจีบนะฮะ
โอ้
อย่าชมนะอย่าชม
มัวสู้อ่ะ
ไม่ มั่วอะไรแม่งเรื่องจริงเรื่องจริงอ่ะผมนับอันนี้หมาล่าอันนี้หมาล่า
สู้ อ๋อพี่เหว่งนี่เป็นคือที่บ้านเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องเมนูจีนอยู่แล้วถูกไหมครับ
อันนี้หมาล่า ใช่ผมเป็นเชื้อสายจีนครับ
ตำนานของหม่าล่าเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีไหนครับ
ไอ้กุ้งเลยชิงตามกนตั้งยาตอนกงจริงนะจุดนี้เชียตามมันนะ อะไร ไม่ได้เหรอไอ้นี่คือขั้นตอนที่ผมต้องหลบก่อนนะ
จะไม่ยุ่งเลยใช่ไหมขั้นตอนนี้
ผมกลัว โอ้ โอ้
ทำหน้าเอิดเลยผมบอกแล้วว่าเวลผมอัพแล้วตั้งแต่ EP ที่ 5 เป็นต้นมานะ
ให้เธอได้ up level สักหน่อย ชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อย ให้เธอกับฉันใกล้กันอีกหน่อย สนุกด้วยกันอีกครั้ง
ช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของการปรุงอาหารครับนั่นคือการชิมครับนี่ครับลูกพี่
ขอบคุณครับ
ปกติทานเกี๊ยวซ่าเนี่ยผมเองจะไม่จิ้มน้ำจิ้มแต่ว่าถ้าเกิดบางคนชอบเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับก็คือโชยุผสมกับจิ๊กโชนะครับอัตราส่วนก็คือประมาณผมประมาณให้คุณก่อนนะ1 ต่อ 1นี่จิ๊กโชนี่โชยุใส่เลยปั๊มจบแต่อันนี้เราไม่รู้นะว่าพี่จะแรนดอมได้อะไรมานะผมไม่ชัวร์นะว่าจะเป็นไส้กิมจิหรือไส้หม่าล่านะครับ
โอเคผมดูจีบผมรู้เลย อ้าวไม่จิ้มน้ำจิ้มหน่อยหรอ
ผมไม่จิ้ม
อร่อย
พี่ได้อะไรไปหม่าล่าดิ
หม่าล่า
คือกับผมก็จะบอกว่าที่ใส่กิมจิเข้าไปอ่ะมันมีเคี้ยวแล้วมันกรอบๆสดชื่นเฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยว่ะ เฮ้ยสุดยอดเลยเดี๋ยวขอลองจิ้มหน่อย
อันนี้อ๋อเหมือนที่พี่บอกจริงสมแล้วที่นับถือน้ำมันจะออกมา
ใช่
โอ้หลักแหลมสมแล้วเป็นเจ้าคนในคน
หรืออ๋อน้ำมันมันติดนู้น
เผ็ดเผ็ด
หม่าล่าไง
เผ็ด อุ้ยใส่ไปช้อนครึ่งเลยนะ
อุ้ยกิมจิโคตรอร่อยเลย
อร่อย
ไปทำตามได้นะครับ
โอ้ยเผ็ดแต่ถ้าเกิดคนชอบกินหม่าล่าเนี่ยชอบแน่นอนเฮ้ยกลิ่นแบบหอมขึ้นมาเลยแต่ว่าเผ็ด
อุ้ยอร่อยว่ะทำขายเหอะว่าน
หอมไหมพี่
เหว่งราชาเกี๊ยวซ่าตั้งชื่อเลยเอาไหม
เฮ้ย เอาสิ
เชื่อว่าข้างหลังอยากกินนะน้องๆอยากกินนะไม่
ไม่ต้องกิน
ต้องกิน
เดี๋ยวทอดเพิ่มให้เดี๋ยวทำเพิ่มให้ทำเป็นละคนดูครับคนดูเองนะครับทุกคนเลยนะครับก็สามารถทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่คุณมีตัวช่วยที่ดีและมีคุณภาพอย่างน้ำมันพืชกุ๊กนะครับจะสร้างสรรค์เมนูไหนก็อร่อยและมีประโยชน์ด้วยสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับพี่เหว่งครับวันนี้ต้องขอบคุณเหลือเกินครับที่เดินทางมาที่ครัวอัพเวล
ครับ ครับ
by กุ๊กมันพูดแล้วมันก็รู้สึกขัดเขินเหมือนถามแบบเวลาศิลปินมาออกเพลงนี้มีผลงานอะไรอยากจะฝากให้คนดูครัวอัพเวล
ครับ ทำไมอ่ะ
by กุ๊กได้ติดตาม
โอเคผมก็ ฝากไม่เยอะนะครับฝาก ทุกช่องยกกำลังเทพลีลาเลสเกิลป๊อปไม้บางละมาดลิตเติ้ลมอนสเตอร์โซโลอีสทั้งหมดครับ
ครับ ครับตามนั้นนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับคนดูเองก็เช่นกันนะครับอย่าลืมเข้าไปเล่นฟิลเตอร์ครับใน
ครับ
Instagram กับ Facebook นะครับเพียงแค่คุณ search คำว่าครัวอัพเวลปุ๊บเจอเลยทันทีเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดคุณดูครัวอัพเวล by กุ๊กวันนี้แล้วชื่นชอบชื่นใจต่างๆนานาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับส่วน EP หน้าคุณต้องพึงระวังนะคุณต้องจับตาดูให้ดีเคลียร์เวลาว่างคุณเอาไว้เพราะว่าคนที่คุณชื่นชอบมากๆเนี่ยเขาจะยูเทิร์นกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
เขาเป็นใครครับ
ผมบอกไม่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับ
ผมแล้วครับ
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นพี่
ไม่ใช่หรอก
และหรืออาจจะไม่ใช่
ไม่ใช่ชัวร์
ไม่แน่
ไม่ใช่
ไม่รู้อย่างไรก็ตามฮะเดี๋ยวติดตาม EP หน้านะครับว่าใครจะกลับมาในครัวอัพเวล by กุ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราลารายการดีดีกว่าพี่มา3 4 ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เหว่งขอบคุณพี่
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
กับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย